สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบัตรกดเงินสดอยู่นะคะ โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันหรือว่าผู้ค้ำประกันนะคะ อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาในคลิปนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เวลามีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มมีสินเชื่อ Cash Joy Easy นะคะ เนื่องจากคลิปก่อนๆนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ Cash Joy นะคะ ที่ใช้สำหรับผ่อนโทรศัพท์มือถือนะคะ แต่ในส่วนคลิปนี้นะคะ จะเป็นบัตรกดเงินสด Cash Joy ค่ะ โดยจะมีชื่อว่าสินเชื่อบัตรกดเงินสด Cash Joy Easy ค่ะสำหรับบัตรกดเงินสด Cash Joy Easy นะคะ ก็เป็นสินเชื่อหมุนเวียนนะคะ ที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลค้ำประกันนะคะ โดยจะคิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะคะ เพื่อเป็นวงเงินสำรองสำหรับไว้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉินค่ะ หรือว่าเพื่ออุปโภคบริโภคตามความต้องการเลยนะคะ ซึ่งจะสามารถช่วยเสริมสภาพคล่องทางการเงินชั่วคราวให้เพื่อนๆเลยนะคะ โดยสามารถเบิกถอนเงินสดด้วยบัตรกดเงินสดผ่านเครื่อง ATM ได้นะคะ หรือว่าใช้บริการโทรสั่งเงินสดโอนผ่านเข้าบัญชีก็ได้ค่ะ ในส่วนของวงเงินแล้วก็การคำนวณดอกเบี้ยนะคะ วงเงินเนี่ยเขาจะอนุมัติสูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ค่ะสำหรับลูกค้าที่มีรายได้ตั้งแต่ 30,000 บาทขึ้นไป แล้วก็วงเงินอนุมัติสูงสุดไม่เกิน 1.5 เท่าของรายได้ค่ะสำหรับคนที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาท ทั้งนี้นะคะก็จะเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดนะคะสำหรับอัตราดอกเบี้ย ค่าปรับ ค่าบริการ ค่าธรรมเนียมใดๆ ก็สูงสุดไม่เกิน 25% ต่อปีแบบลดต้นลดดอกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของผู้สมัครกันนิดนึงดีกว่านะคะสำหรับพนักงานประจำหรือว่าพนักงานรายวันนะคะ1นะคะจะต้องมีอายุ 20-60 ปีบริบูรณ์นะวันที่สมัคร 2 มีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไป 3 มีเบอร์โทรศัพท์ที่ทำงานที่สามารถติดต่อได้ 4 อายุงานตั้งแต่ 4 เดือนขึ้นไป 5 มีสัญชาติไทย และ 6 รับเงินเดือนโดยโอนผ่านธนาคารค่ะ มาดูในส่วนของเอกสารประกอบการสมัครนะคะ เขาก็จะใช้ 1 นะคะ บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะคะ แล้วก็พร้อมสำเนาด้วยค่ะ 2 เอกสารแสดงรายได้ เช่นสำเนาสลิปเงินเดือน หรือสำเนาหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ที่แสดงเงินเดือนล่าสุด หรือว่าออกไม่เกิน 2 เดือน แล้วก็สำเนารายการเดินบัญชีธนาคารที่แสดงเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือนล่าสุดติดต่อกันค่ะสำหรับในกรณีที่ไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะ ให้ใช้สำเนารายการเดินบัญชีธนาคารที่แสดงเงินเดือนย้อนหลัง 6 เดือนล่าสุดติดต่อกันค่ะ 3 นะคะสำเนาสมุดบัญชีหน้าแรกของธนาคารที่ต้องการให้โอนสินเชื่อให้ค่ะ ในส่วนของค่าธรรมเนียมนะคะ ตรงนี้นะคะก็อาจจะมีเสียค่าธรรมเนียมบ้างนิดหน่อยนะคะ เช่น ถ้าเพื่อนๆเบิกถอนเงินสดผ่านเครื่อง ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์จะเสีย 13 บาทต่อครั้งนะคะ ถ้าเป็นเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงเทพจะเสีย 15 บาท หรือว่า 30 บาทต่อครั้งค่ะสำหรับที่โลตัสทุกสาขานะคะ จะเสีย 10 บาทค่ะเคาน์เตอร์เซอร์วิสจะเสีย 15 บาท หรือว่า 20 บาทต่อครั้งนะคะ ในส่วนของค่าออกบัตรใหม่นะคะ กรณีบัตรหายหรือว่าบัตรชำรุดตรงนี้จะเสีย 100 บาทต่อครั้งค่ะ ค่าขอใบแจ้งยอดบัญชีของแต่ละงวดนะคะ ตั้งแต่ชุดที่ 2 เป็นต้นไปก็จะเสีย 100 บาทต่อครั้งค่ะ แล้วก็ค่าตรวจสอบรายการตรงนี้จะเสีย 100 บาทต่อครั้งค่ะ ในส่วนของช่องทางการชำระเงินนะคะ ตรงนี้จะมีหลากหลายช่องทางให้เพื่อนๆได้เลือกชำระเงินได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงเทพ จุดบริการรับชำระโลตัส หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิส แล้วก็แอปพลิเคชันธนาคารนะคะ โดยจะมีธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงศรี ธนาคารออมสิน แล้วก็ธนาคาร TTB ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการสมัครกันดีกว่านะคะ 1 นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะกรอกข้อมูลผ่านหน้าเว็บไซต์ โดยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ Cash Joy นะคะ แล้วก็กดสมัครสินเชื่อนะคะ เขาก็จะให้กรอกชื่อ กรอกนามสกุล เบอร์โทร อีเมล วันเกิด แล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ อาชีพ แล้วก็เพื่อนๆมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ อยู่จังหวัดไหน แล้วก็ช่วงเวลาที่สะดวกให้ติดต่อกลับนะคะ แล้วเขาก็จะมีคำถามนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยมีสินเชื่อตัวไหนบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่เคยมีสินเชื่อ สามารถติ๊กถูกตรงช่องไม่เคยมีสินเชื่อนะคะ หรือว่าเพื่อนๆมีสินเชื่อตัวไหนเพื่อนๆก็สามารถติ๊กถูกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ติ๊กถูกตรงข้าพเจ้ายอมรับและยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลค่ะ เสร็จแล้วกดสมัคร จากนั้นนะคะก็รอให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะก็จะนัดวันรับเอกสารผ่านบริการ Messenger เท่านั้นนะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะตรวจสอบสินเชื่อที่เพื่อนๆได้ส่งไปนะคะ แล้วก็รอดำเนินการอนุมัติสินเชื่อ แล้วก็แจ้งผลการสมัครผ่าน SMS ค่ะ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับบัตรกดเงินสด Cash Joy Easy นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สมัครแล้วผ่านหรือว่าไม่ผ่านยังไงนะคะ เพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามรูปกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ